สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านนะครับ ใกล้วันโชคลาภเข้ามาเต็มทีแล้วนะครับทางช่อง ก็จะนำเสนอตัวเลขนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชม ต่อเลยแล้วกันนะครับสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นชุด ตัวเลขสามตัวบนลุ้นเงินล้านกันนะครับก็มีสามตัวสองตัว นะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นชุดตัวเลขสามตัวนะครับรวมมาให้ท่านผู้ชมได้ดูในคลิปนี้นะครับ ก็เริ่มที่ชุดแรกครับหนุ่มอุบลนะครับ บนสามตัวนะครับเต่งตัวบนล่างก็มีหก สอง สี่ ห้า สอง สี่ หนึ่ง สอง แปด ห้า สอง เก้า หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด หนึ่งครับ ส่วนชุดเลขสองตัวล่างเขาก็จะเน้นเลขสามนะครับสาม ห้า สาม หกแล้วก็สาม เก้า ไกรฤทธิ์ สีแก้วนะครับทีเด็ดรัฐบาลก็ฟันเก้านะครับก็ชุดสามตัวให้หก สอง เก้า หก สาม เก้าครับ สองตัวเก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เน้นเก้า สอง สอง เก้านะครับบนล่าง ดูของเจ้านี้กันบ้างครับแอดพายุทะเลทรายนะครับงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ ก็ไปเข้าหลักสิบกับหลักหน่วยเอานะครับก็สิบหน่วยบนเข้านะครับแต่หลักร้อยไม่เข้าครับวันนี้ก็ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับก็ให้ชุดตัวเลขหน่วยละหกตัวนะครับก็หลักร้อยก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหลักสิบบนก็จะมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หลักหน่วยบนก็จะเป็นหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับก็ลองจับคู่กันเราดูครับเผื่อบางที เลขจะเข้าอีกนะครับใส่ทีนะครับย้อนหลังก็ให้ดูนะครับ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปตรวจสอบได้ครับ มาดูหนูผีพเนจรกันบ้างครับ สรุปผลคำนวณนะครับเด่นสามนะครับจับชุดตัวเลขให้เก้า สอง สาม เก้า สี่ สาม เก้า หก สาม สองตัว สอง สาม สี่ สาม หก สามนะครับเลขล่างเน้นห้านะครับจับคู่ให้ห้า เก้า อาจารย์คมนะครับเป็นตารางสาม มาสามตัวหรือสองตัวบนล่างนะครับ ที่เคยลงให้ดูครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าสองตัวล่างนะครับวันนี้ก็ลองจับคู่กันดูครับชุดตัวเลขมีสอง ห้า เก้า เจ็ด แปด หกและก็สี่นะครับ มาดูสูตรนี้กันบ้างครับครบบนสูตรสองนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าสามศูนย์เจ็ดตรงๆครับงวดนี้ชุดตัวเลขมีให้ นำมาจับ เป็นชุดรวมก็จะมีหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก แปดครับท่านผู้ชมก็ลองไปจับกันดูครับเผื่อจะเป็นโชคเป็นลาภ ดูชุดนี้กันต่อครับสามตัวบนให้ห้า สาม เจ็ด ห้า แปด เจ็ด สอง แปด สี่ สอง แปด ห้า สองตัวล่างให้สาม แปด สาม เก้า สอง สามและก็สอง หก มาดูชุดสามตัวของเทพมรณะกันเลยนะครับขวามือนะครับ ก็เป็นเลขสามตัวหน้าสามตัวหลังนะครับขวามือให้สามสองแปด สามสองเก้า สามหกแปด สามหกเก้า สองเก้าหก สองแปดหก หกห้าสี่นะครับส่วนชุดสองตัวให้หกสาม แปดสาม หกเก้า แปดสี่ หกสี่ส่วนวงกลมสีแดงแดงก็คือ ตัวเน้นนะครับ ดูของแอดเปิลกันบ้างครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าสามศูนย์เจ็ดนะครับงวดนี้ชุดสามตัวจับให้ สี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สาม หกสามเก้า สี่สามเก้า สี่สามหนึ่ง หกสามสาม หกสามหนึ่ง หกศูนย์เก้า หกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์สาม และก็หกสามสาม มาดูของใบไม้กันดูครับเด่นหนึ่งกับสองนะครับจับคู่ให้หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองหก สองเจ็ด สองแปด ชุดสามตัวนะครับให้หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งแปด หกสองเจ็ด หกสองแปด แปดหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งสอง หกหนึ่งสองนะครับ ชุดเด่นก็คือหนึ่งสองนะครับ ส่วนใบนี้ก็ เป็นเลขฝาโลง นะครับไม่รู้ของญาติท่านไหนนะครับท่านก็ก็โพสต์ลงให้นะครับเผื่อบางทีท่านผู้ชมชอบหรืออาจจะเป็นโชคลาภงวดนี้ก็ได้นะครับ ก็ชุดตัวเลขก็มีห้าเก้าสี่นะครับตัดเล่นก็มีห้าเก้า สี่เก้า ห้าสี่นะครับกันห้าเจ็ด มาดูของแอดไอลี่บ้างครับชุดสามตัวให้สี่หกเก้า หกเก้าห้า สี่หกแปด สองตัวให้สี่หก สี่เก้า หกเก้า ห้าเก้า หกห้าและก็หกแปด ดูชุดนี้กันบ้างครับเริ่มที่ซ้ายมือนะครับชุดสามตัวให้เก้าสองแปด แปดสองแปด ศูนย์สองแปดและก็หนึ่งสองแปดนะครับ ส่วนขวามือนะครับก็เป็นอาจารย์ใหญ่ให้เลขนะครับก็มีเลขเด่นเก้า ห้า หก สาม ศูนย์นะครับจับคู่ชุดตัวเลขให้เก้าเจ็ดห้า หกห้าเจ็ด หกสามศูนย์ เก้าหกเจ็ด ห้าสามหนึ่ง หกเก้าห้า ศูนย์ห้าหนึ่ง สามเก้าห้า สองตัวให้เก้าเจ็ดเก้า สี่เก้าสาม เก้าสอง เก้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าสอง ห้าแปด หกเก้า หกห้า หกแปด หกเจ็ด และก็หกศูนย์ มาดูชุดนี้กันบ้างครับงวดที่ผ่านมาเข้านะครับก็เลยนำให้ท่านผู้ชมดูต่อครับ ก็เป็นตัวเลขคำนวณนะครับวันนี้จับชุดตัวเลขให้เน้นที่สี่ศูนย์หกนะครับชุดตัวเลขที่ได้ก็จะมีสามศูนย์หก สี่ศูนย์หก สามศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด สามเก้าหก สี่เก้าหก สามเก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ดนะครับส่วนขวามือก็จะเป็นของแอดเทพนะครับ ที่เคยให้ถูกสามตัวตรงมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ชุดสามตัวก็จะมีเจ็ดสามแปด หกสามแปด ห้าศูนย์หกนะครับสองตัวก็จะมีสามแปด และก็ศูนย์หกนะครับส่วนตัวล่างก็จะมีศูนย์ห้า ศูนย์หกและก็เก้าหก สามตัวบนของเพชรไพรินนะครับหลายครั้งนะครับที่ให้ถูกสามตัวบนนะครับวันนี้ก็ให้ห้าห้าเก้า ห้าห้าสาม ห้าเจ็ดเก้า ห้า เจ็ดสาม หกห้าเก้า หกห้าสาม หกเจ็ดเก้าและก็หกเจ็ดสามนะครับ ส่วนชุดนี้เป็นของดัชนีเพชรหน้าทั่งอะไรนะครับ ไม่รู้จะอ่านว่ายังไงนะครับ ก็เป็นจากสูตรอมตะเพชร หน้าทั่งกริบนนะครับก็ขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับเลขเด่นก็ให้สามกับเจ็ดนะครับดับหนึ่งกับเก้า ส่วนชุดสามตัวก็หลายตัวพอสมควรครับท่านผู้ชมก็ แคปหน้าจอเลยนะครับไม่ขออ่านให้ฟังนะครับไม่ขออ่านอ่านก็ได้ครับมีศูนย์ สี่ เจ็ด สาม ห้า หก สอง เจ็ด แปด ศูนย์ สาม แปด สาม สี่ เจ็ด สี่ หก เจ็ด สอง สาม หก สอง ห้า เจ็ด สาม หก แปด หก เจ็ด แปด สอง สาม ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ สาม เจ็ด แปด สอง สาม เจ็ด สอง หก เจ็ด สอง อ่าขอไปครับห้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด สาม หก ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด สาม ห้า แปด สอง สาม สี่ สอง สาม แปด สาม หก เจ็ด สี่ เจ็ด แปด สาม สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า สอง สาม ห้า สาม สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ และก็ห้า เจ็ด แปดนะครับ มาดูชุดนี้กันต่อครับชุดสามตัวตรงโต๊ดนะครับแนวทางเฮียโกนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวโต๊ดนะครับเจ็ดสามศูนย์นะครับ งวดนี้ชุดสามตัวโต๊ดก็ดังที่เห็นแล้วครับขวามือนะครับมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด ไม่เยอะครับ ก็สี่สิบแปดชุดตรงโต๊ดนะครับถ้าสูตรยังเดินดีอยู่ก็พอมีกำไรนะครับท่านผู้ชมก็ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะครับ ก็ไม่ไม่ขออ่านให้ฟังนะครับแคปหน้าจอเลยครับท่านใดจะจดก็ กดหยุดไว้แล้วก็ จดนะครับ อันนี้เสริมเพื่อให้ตัดสินใจเฉยๆหรอกครับเป็นแนวทางของชวโรจน์นะครับก็จะเป็นตัวเลขหลักสิบบนนะครับที่สูตรเขาว่าเดินดีมาห้างวดแล้ววันนี้ไม่รู้จะเดินต่อหรือเปล่านะครับก็ให้ไว้เป็นแนวทางก็จะมี เลขสอง สี่ หก ส่วนสูตรนี้นะครับสูตรสองตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับนะครับก็มีสูตรให้ดูนะครับก็ลองเอาไปคำนวณตามดูนะครับก็ว่า ถ้าออกตามสูตรนะครับยังเดินดีอยู่ก็คือสอง เจ็ดนั่นแหละครับ มาดูของแอดหนุ่มกันบ้างครับ บนสี่ชุดเน้นๆนะครับก็จะมีหนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้านะครับชุดสองตัวบนก็เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เก้า สามและก็เก้า ห้า ชุดนี้เป็นชุดสามตัวบนตรงระยะสั้นนะครับก็ให้มาแล้วสิบงวดนะครับงวด ที่ออกสาม เก้า ห้านั้นก็ผิดนะครับแต่ของผลงานก็โพสต์ไว้นี่ครับล่างสุดงวดที่สิบที่ผ่านมาก็สามศูนย์เจ็ดนั่นแหละครับเข้าตรงๆเลยก็รอดูวันนี้ครับจะได้เลขอะไร นี่นะครับท่านผู้ชมขยายให้ดูแล้วนะครับจาก สูตรที่แล้วนะครับก็ข้างบนนะครับก็จะหลักร้อยก็จะได้เก้าหนึ่งสามหลักสิบห้าหกเจ็ดหลักหน่วยก็ศูนย์หนึ่งสองนะครับ จากชุดสามตัวก็จะได้เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสอง เก้าหกศูนย์ เก้าหกหนึ่ง เก้าหกสอง เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสอง หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสอง หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกสอง หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสอง สามห้าศูนย์ สามห้าหนึ่ง สามห้าสอง สามหกศูนย์ สามหกหนึ่ง สามหกสอง สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง และก็สามเจ็ดสองนะครับ ถ้าท่านผู้ชมว่ามันหลายตัวเกินไปก็เอาเฉพาะสองตัวก็ได้ครับมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับของ X ลูก พระสยามเทวานะครับจุด สามตัวโต๊ดนะครับมี สี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าสอง สี่เก้าสาม ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าสอง ห้าเก้าสาม หกเก้าหนึ่ง หกเก้าสอง หกเก้าสาม สี่แปดหนึ่ง สี่แปดสอง สี่แปดสาม ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดสอง ห้าแปดสาม หกแปดหนึ่ง หกแปดสอง หกแปดสามครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ มาดูชุดนี้กันบ้างครับของหลวงพ่ออำนวยนะครับก็สามตัวมีหกเจ็ดห้า หกเจ็ดหก หกเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดหก แปดเจ็ดศูนย์ นะครับสองตัวก็จะมีเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดศูนย์นะครับกันเจ็ดเจ็ดไว้ด้วยนะครับส่วนตัวล่างก็มีสามสอง สามห้า แปดสอง แปดห้า ศูนย์สอง และก็ศูนย์ห้า มาดูผลงานของพี่ใหญ่กันบ้างครับเลขเด่นแปดกับเก้านะครับตัวรองหนึ่ง สาม แปด เก้าครับจับชุดสามตัวให้ แปด แปด หนึ่ง แปด แปด สาม เก้า แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม สองตัวให้ เก้า หนึ่ง เก้า สาม แปด หนึ่ง แล้วก็แปด สาม มาดูของอาจารย์เต๋ากันบ้างครับจับตาเลขวันครูนะครับหนึ่ง หก กับเก้า หก ชุดบนสามตัวก็จะมีหก เก้า สาม สาม แปด ห้า เก้า หนึ่ง หก สาม เก้า ศูนย์ เก้า สอง สาม และก็หนึ่ง เก้า ศูนย์ หวยไทยรัฐครับไม่รู้จริงหรือหลอกหรอกครับแต่ก็ ลองนำมาฝากท่านผู้ชมไว้ดูเป็นแนวทางครับชุดสามตัวบน สี่ หก สาม หก สาม ศูนย์ ชุดสองตัวล่าง สี่ แปด หก สาม แล้วก็สาม ศูนย์ ทีนี้มาดูเลขสูตรกันบ้างครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ สูตรสูตรนี้นะครับก็สูตรก็ ทำให้ทำออกมาให้ท่านผู้ชมดูเหมือนเดิมแล้วครับก็มีเลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับวันนี้หลักร้อยก็จะมีสาม หก เก้า หลักสิบมีหนึ่ง สาม เจ็ด แปดนะครับหลักหน่วยก็จะมีสี่ ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับถ้าสูตรยังกลับมาเดินต่อ ก็ ลองเอาไปจับชุดตัวเลขกันดูครับวันนี้ไม่เยอะนะครับ หลักสิบหลักหน่วยจับกันสี่ ห้า ยี่สิบนะครับยี่สิบ ชุดตัวเลขนะครับถ้าสองตัวนะครับถ้าเอาหลักร้อยใส่ก็ เป็นหกสิบชุดตัวเลขนะครับถ้าสูตรยังเดินดีอยู่ก็น่าสนใจน่าลุ้นเหมือนกันนะครับ ก็ลองดูครับหกสิบชุดนะครับวันนี้ไม่ไม่หลายตัวนะครับถ้ายังเดินดีก็กำไรเห็นเห็นนะครับ ดูของเจ้านี้ดูบ้างครับณภัทรแจ่มจรัสศรีนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆเลยนะครับสามศูนย์เจ็ดนะครับ วันนี้สิบหกกุมภาพันธ์นะครับได้ตัวเลขอะไรก็ รับชมได้เลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชมขยายใหญ่ให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ขออนุญาตไม่อ่านให้ฟังแล้วกันนะครับท่านผู้ชมท่านใดก็แคปหน้าจอได้ก็แคปนะครับท่านใดแคปไม่ได้ก็ กดหยุดไว้แล้วก็จดนะครับ ปิดท้ายคลิปวิดีโอนี้กันครับชุดสามตัวบนนะครับ ก็น่าจะลงให้ท่านผู้ชมดูแล้วล่ะครับในคลิปก่อนหน้าก็อยากจะนำเสนออีกครับในชุดรวมสามตัวบน ลุ้นล้านนี่ครับงวดที่ผ่านมาก็ ถ้าจับดีๆก็เข้านะครับสามศูนย์เจ็ดนะครับ แต่เจ้าของผลงานเขาจับแต่สามศูนย์หกนะครับสามศูนย์เจ็ดเขาไม่เอา วันนี้ก็ลองตามดูครับติดไม้ติดมือไว้สักตัวละบาทสองบาทนะครับก็ลองดูครับชุดตัวเลขไม่เยอะครับก็นี่แหละ หลักร้อยสี่ตัวหลักสิบสี่ตัวหลักหน่วยสี่ตัวหลักร้อยก็จะมีเจ็ดแปดเก้าศูนย์หลักสิบก็มีเจ็ดแปดเก้าศูนย์ส่วนหลักหน่วยก็จะมีสาม สี่ห้าหกครับถ้าสูตรยังเดินต่อก็ น่าลุ้นทีเดียวเชียวนะครับสถิติก็เดินมาเนี่ยนะครับ สูตรส่วนใหญ่มักจะเดินสั้นๆนี่แหละครับจะยังแม่นอยู่ ก็ลองดูครับวันนี้จะเป็นโชคเป็นลาภกับท่านผู้ชมไหม ท่านี้ก็ขอขอบคุณนะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมานะครับก็ ขอให้วันนี้ถูกรางวัลกันทั่วหน้านะครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้ครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ